ผมหงอกหรือว่าผมขาวอาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าเซลล์ของเราเนี่ยแก่หรือเปล่า เพราะว่าผมหงอกกับผมขาวเนี่ยมันเกิดจากการที่เซลล์ผมของเราทำงานผิดปกติทำให้เขาเนี่ยไม่ยอมสร้างเม็ดสีทำให้ผมแทนที่จะดำนะคะ ก็คือเกิดเป็นสีขาวขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครเริ่มมีผมหงอกเนี่ยต้องมาดูว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า อาจจะมีปัญหาที่เซลล์จุดอื่นซ่อนอยู่ด้วยก็ได้ ทีนี้อะไรบ้างที่จะทำให้เราเกิดผมหงอกได้เร็วยิ่งขึ้นหรือว่าง่ายยิ่งขึ้นนะคะคือปัจจัยที่ทำร้ายเซลล์นั่นเองอย่างแรกเลยความแก่ค่ะ พูดเบาๆก็เจ็บเนาะแก่นะคะ เท่ากับหงอก คือถ้าเราอายุมากขึ้นก็มีโอกาสที่เซลล์ของเราเนี่ยจะผิดปกติแล้วก็เกิดผมหงอกค่ะ หรือว่าอย่างที่2นะคะก็คือร่างกายเราเนี่ยมีความเครียด ถ้าเกิดว่าช่วงไหนเครียดทำงานหนักนอนน้อย พักผ่อนน้อย ระวังผมหงอกจะขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 คือพวกอนุมูลอิสระทั้งหลาย แล้วก็อย่างที่ 4 ก็คือมลภาวะ เวลาที่เราไปเจอฝุ่นมลภาวะ พวกนี้ร่างกายเราก็จะเกิดอนุมูลอิสระอย่างที่หมอบอกไปในข้อ 3 แล้วก็ทำให้เกิดผมหงอกตามมาได้ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ คนอ้วนหรือว่าคนที่กินอาหารน้ำตาลสูงก็เสี่ยงเหมือนกันที่ว่าน้ำตาลเนี่ยหรือว่าเซลล์ไขมันเนี่ยจะเข้าไปทำร้ายเซลล์ผมนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยทำให้ร่างกายเกิดความเครียดก็เกิดผมหงอกได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือ 5 ปัจจัยที่ทำให้เกิดการทำร้ายเซลล์นะคะ รวมไปถึงเซลล์ผมด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดผมหงอกเร็วยิ่งขึ้น ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีนะคะ เราก็ต้องกินอาหารเสริมที่ปกป้องเซลล์ แล้วก็เป็น antioxidant ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ได้แก่วิตามิน D นะคะ วิตามิน C นะคะ แล้วก็วิตามิน E พวกนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องเซลล์ของเราทั้งเซลล์ผิวด้วยนะ แล้วก็ปกป้องเซลล์ผมเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เซลล์ผมของเราแข็งแรงยังคงสร้างเม็ดสีได้ดีนะคะ ก็จะลดผมหงอกได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยนะคะ ก็คือพวก fish oil พวกนี้เนี่ยจะบำรุงเซลล์โดยตรงเลยทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทานได้ก็อยากจะให้เสริมพวก zinc กับไบโอติน เพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะเป็นอาหารเสริมบำรุงผมโดยเฉพาะ คือนอกจากจะบำรุงเซลล์ผมแล้วนะคะ ยังทำให้ผมของเราเนี่ยเงาสลวยนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มเคราตินนะคะ ลดผมแตกปลายไปในตัวด้วย บางคนที่กินจะช่วยทำให้ผมเนี่ยหนาขึ้นด้วยนะคะ นอกจากช่วยเรื่องหงอกแล้วนะคะ ได้หลายประโยชน์เลยในการกิน zinc กับไบโอตินเนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือการบำรุงเซลล์ผมโดยตรงนะคะ นอกจากกินแล้วเราต้องบำรุงโดยตรงด้วยนะคะ ก็คือการหมักผมนะคะ ด้วยกลุ่มน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันมะกอก พวกนี้เนี่ยจะไปบำรุงเซลล์ผมของเราโดยตรงเลย แนะนำหมักนะคะ ประมาณสัปดาห์ละ1ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าผมมันเกินไปจนมีหลุดร่วงเนี่ยอาจจะเป็น 2-4 สัปดาห์ครั้งก็ได้ แต่ว่าอยากให้ทำนะคะ แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงการทำร้ายเซลล์ผมอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยทำเคมี ดัดทำสีนะคะ หรือว่าการใช้ความร้อนกับผมบ่อยๆ บางทีพวกนี้เซลล์ผมก็มีปัญหาทำให้เกิดผมหงอกได้อีกนะคะ ต้องระวัง แล้วก็เราต้องปรับสมดุลของเซลล์ผมตลอดนะคะ โดยการใช้แชมพูแล้วก็ครีมนวดที่เป็นแบบออร์แกนิก จะได้ไม่มีสารตกค้าง แล้วก็ไม่มีสารไปทำลายเซลล์ผมนะคะ ลองทำตามที่หมอบอกนะคะ ทั้งอาหารเสริม แล้วก็การหมักผม แล้วก็รอดูเนาะว่าผมหงอกจะดีขึ้นหรือเปล่าค่ะ